เจ๊
สวัสดี
สวัสดี
จินดา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี
สวัสดีแม่มอน
ทุกท่านนะคะนะ
สวัสดีแม่หมอนนะครับ
สวัสดีค่ะ
เจ้าไป
แค่นั้นสั้นแค่นั้นสั้นอีหยังเขาว่านะ
เอฟ ซี เจ้าแฟนเพจเจ้าขอเลขเล่าในจ้าว่าสั่น
เลขแล้วนะคะนะเมื่อกี้นี่ค่ะ
ปล่อยไป
ไปหาปูหายาไปหาเห็ดไปพ่อวัดงามงามพี่น้อง
ปล่อยไป โอ้ยแม่ง
เออ เข้าไปขอเลขเล่าเลยค่ะ ได้สามห้าเจ็ดค่ะ
เลขเล่าด้วยพี่น้องเด้อ
แม่ลาวนะคะสามห้าเจ็ดค่ะ
เราพัฒนาวันนี้
ลาวพัฒนาวันนี้นะคะ เพราะว่าเจ๊จินดาเมื่อคืนนี่ก็ มัก มักเลขติดสามติดเจ็ด สวดมนต์ไปมนต์มาเพิ่นก็เอาญามาจากลาวเพิ่นว่า
อืม
ก็อยากได้ลาวก็ไปทำแม่เพิ่นน่ะก็เลยเป็นพี่มอนไปขอโชคปูให้แน่ ก็มาจุดออกมาสามตอนที่จุดธูปน่ะ ปูในวัดบอกว่าเจ๊จินดาจุดนั่นอย่าให้มันเป็นสามห้าเจ็ดเด้อเพิ่นว่าเอ้า จุดออกมาสามห้าเจ็ดพี่น้อง
อืม
เชิญตัวบัดนี้ <laughs> นะพี่น้องละ
นี่เว้าสู่กันฟัง
อืม อันนี้เว้าสู่กันฟังนะคะ
ฟัง
นะคะเนาะ มานี่เจ๊จินดาหัน ได้เลขมาแต่ไส เจ๊จินดานะกับบ่ปิดบ่อ่ำผู้ใดค่ะพี่น้อง สายทหารคือกันพี่น้อง สายทหารคือกัน เจ๊จินดาได้มาจากกลุ่มเลขกลุ่มเบอร์ เพิ่นกดไลค์กดแซ่มาเนาะค่ะเนาะเพิ่นปล่อยมาให้ฟรีค่ะพี่น้อง เจ๊จินดาเนี่ยเห็นว่า
ครับ
ออกมาทุกงวดแล้วมันเข้าทุกงวดเจ๊จินดาก็เลยมาบอกปุยพี่น้อง บอกพี่บอกน้องฟังเพื่อว่ามันออกเพื่อว่าถือแล้วได้เงินค่ะพี่น้อง เพราะว่าเจ๊จินดาเนี่ย บ่แม่นคนใจครับใจแคบเนาะค่ะเนาะได้มาฟรีเห็นว่ามันเข้าดีก็มาบอกให้พี่ให้น้องฟังเนาะค่ะเนาะแล้วก็บ่ได้เรียกเลียนแบบผู้ใดซ้ำค่ะพี่น้อง เป็นของเจ๊จินดาแบบนี้เลยค่ะแล้วก็
ตัวของตัวเองอยู่แล้ว
เป็นตัวของตัวเองอยู่แล้วหวยได้มาฟรีก็ต้องบอกพี่น้องฟรีค่ะบ่ได้เรียกเลียนแบบผู้ใดนะคะเด้อฟังไว้เด้อค่ะเด้อ เจ้ามีป้าข่อยกับมีป้าคือกัน เพราะว่าป้าข่อยกับสายทหารผู้เด้มา <laughs> นะค่ะเนาะอันนี้นะค่ะเนาะ อันนี้เว้าสู่กันฟังเว้าเรื่องเลขไอ้โสมวนได้เนี่ย
ครับ
มวนคักมวนแน่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าอย่างสายทหารนี่ คนอื่นก็ได้มาคือกัน คนอื่นก็ได้มาฟรีคือกัน แล้วก็บ่ได้ลอกเลียนแบบผู้ใด แล้วก็บ่ได้เอาของผู้ใดมาปล่อย สายทหารป้าทหารให้มาฟรีค่ะ นะคะ มาฉะนั้นใจจินดากับใจดีเห็นว่าเบิ่งแล้วมันเข้าไปทุกงวดทุกงวดทุกงวดเนาะค่ะ อุ้ย ลองไปบอกพี่บอกน้องผู้ข่าวเบิ่งก็น่าเพื่อว่ามันถือเพื่อว่าก็เจ้าถือแหละได้เงินค่ะ เพราะว่าเจ๊จินดาใจกว้างขึ้นน้ำทะเลนี่บ่ได้บ่ได้ใจแคบใจคาบเด้อค่ะเด้อ
ครับ อืม อืม
อันนี้เว้าสู้กันฟังเนาะค่ะเนาะ
ครับ
นี่เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือสายทหาร เนาะค่ะ อันนี้เว้าเรื่องสายทหารได้เนี่ย
แต่มันนั่ง
ขอบคุณเจจินดามากๆได้จ้าว่าสั่น
อย่ามานั่ง
แมน
ครับ
น้ำเพิ่นอายเพิ่น
เพราะว่าหยัง แล้วก็ แล้วก็สิเว้าสู่พี่สู่น้องฟังอีกเนาะค่ะเนาะ
เฮ้ยหยัง
ว่า
อย่ามานั่ง
อันนี้เว้าสู่ฟังเนาะค่ะ
โทรศัพท์บ่มีโทรศัพท์ลืมบ่มา
ในมือร่องของมือเลขออกเจ๊จินดากสิไปสารแหน่เพิ่นมาเพราะว่าเลขของเพิ่นเขาทุกงวดเนาะค่ะเนาะเขาทุกงวดเพราะฉะนั้นเจ๊จินดากสิไปสารแหน่เพิ่นมาแล้วกันในมือเลขออกมาค่ะ
บ่เล่น โทรศัพท์บ่มี
สิมีหมู่น่ะเฮ็ดงานอยู่กองเพิ่นว่า
ครับ
แต่ก่อนน่ะก็เจ้าน่ะ ทุกยากแห้ง ปลามันปลายางปลาให้นะนะเอาไปจำน้ำเบิดเนาะค่ะเนาะ ไปจำน้ำเบิดพอเพิ่นได้ข่าวว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานกองแล้วเพิ่นได้ตัวเลขมาพี่น้องแต่เพิ่นสิให้มาประมาณเที่ยงหรือบ่ายโมงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ครับ
นี่ละค่ะกเจ๊จินดาก็อยากบอกพี่บอกน้องกเจ๊จินดาได้ฟรีแม่นพี่น้องเนาะเพื่อว่ามันถือเขาสิได้ถือเลขนี่เลยค่ะ
ครับพี่น้องก็จะมีอยู่มีกินมีเงินใส่หลายๆน้ำกัน
แม่น พี่น้องก็จะได้มีอยู่มีกินมีเงินได้ใส่ละหลายแล้วก็ได้ใส่หนี้ใส่สินเนาะค่ะเพราะว่าได้มาฟรีเขาก็บอกพี่บอกน้องกันฟรีเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
นั่นนะคะตัวใดมันสิถือตัวใดมันสิแมนตัวใดเขาถือที่ดีเขาก็ไปสารแน่แล้วก็มาบอกเว้าสู้กันฟังเนาะค่ะเนาะ
ครับ
นี่ละค่ะเป็นโตเจ๊จินดาเนาะค่ะเนาะ
ครับ นี่ตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงเสียงจริงค่ะไม่ได้ลอกเลียนแบบผู้ใดนะคะเนาะ
เพิ่นเพิ่นไหนมาเฮาก็บอกต่อ
แมนเพิ่นให้มาเขาก็บอกต่ออันนี้คือคนใจกว้างนะคะบ่แมน
ครับ ครับ
บ่ได้ลอกเลียนแบบไผแม่นบ่
เพิ่นให้มาเราก็บอกว่าลอกเลียนแบบไม่ใช่นะคะ นะคะ พุ่นน่ะ
บ่บ่มีผู้ใดจดลิขสิทธิ์แม่นบ่เก้
แมนเพราะว่าลิ้นบ่มีกระดูกเนาะผู้ใดได้ตัวเลขมาตัวใดก็เว้ากันไปโลดค่ะเพราะว่าคนมักเลขแต่ถ้าคนมามักเลขนี่ก็ ถ้าคนเห็นแก่ตัวนี่ได้มาตัวใดก็อยากอับอับอู้อู้บ่อยากบอกเนาะค่ะเนาะ เอา บ่อยากบอกเฮ็ดหยัง เพราะว่าหยังเฮาคนคือกันได้เลขมาตัวใดเฮาก็อยากบอกกันสู้กันฟังเพื่อเขาถือเพื่อเพิ่นได้ไปปลดทุกข์ปลดยากปลดหนี้ปลดสินอันนี้คือความคิดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
นะคะ
คำว่าตัวเลขนี่คือสิบ่มีลิขสิทธิ์เนาะเจเนาะ
บอแล้วเนาะผู้ใดมาเห็นตัวใดมาตัวใดก็เว้ากันไปเนาะค่ะเนาะเว้าสู้กันฟังเบิดเนาะค่ะเนาะ
อืม ครับ
บ่แม่นว่าได้มาตัวใดแล้วตัวเลขมันคือกันแล้วก็เว้ากันบ่ได้
อืม
แม่กันใต้ยามใดค่อยคิดพ่อทีเดียว
เนาะค่ะเนาะ เนาะค่ะเนาะ
จักแม่นรัดมานี่ใดบ่
แล้วบ่น่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องคือตัวจริงเสียงจริงของเจ๊จินดา
อืม
เนาะค่ะเนาะ
มันนี่พันว่า
ตอนนี้
จักรัดมานี่ซะแนว
มื้อนี้สีไปหาเห็ด
มันอุ่นติงเลย
แล้วก็เลขเล่ามื้อนี้สามห้าเจ็ดค่ะพี่น้องซี
มันนี่
สามห้า
ซื้อ
ซะแนวนั่นน่ะ
ครับ
มา
เอา
สาม
ให้ไปนำเลยเด้อ
เลขเล่ามื้อนี้มันมีสองกับสามค่ะพี่น้องบังเอิญไปจุดถูกมาได้ได้สามห้าเจ็ดถูกใจพอดีเนาะค่ะ นะคะ พุ่นนะ
แมนเจจินดาจริงมากๆค่ะว่าสั่น
แมนค่ะแล้วก็ผู้ใดกับบ่มาเฮ็ดคือผู้ขาได้พร้อมผงงามกับงามกว่าหมู่
ครับ
ใหญ่ก็ใหญ่กว่าหมู่ค่ะ
รอได้จ้าเป็นแนวทางนะคะว่าสั่น
แม่นค่ะครับ
พี่น้องเอฟ ซี แฟนเพจ
เป็นคนมักเลขนะคะเนาะต้องเว้าเรื่องเลข แล้วก็ตัวใดเฮาได้มาผู้ใดซื้อตัวใดมันถูกแล้วเฮาก็เอามาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ
แย่
อืม
ใกล้มือแล้วดิ
ใกล้มื้อแล้วบ่ค่ะ
ใกล้แล้วมาจังไดฝันดีบ่
พี่มอนพี่มอน
เอ้อ
อืมเอานั่นนั่น
ว้ายพี่มอนฝันดีครับพี่น้อง
ยกให้ทั้งแม่มอน
เอาเอามาทั้งพี่บัดนี้มาทั้งพี่
เอาเลยพี่มอน
เออ เป็นจังไดแม่มอน
เอาแม่มอนถือแล้วมาได้ก็ครับงวดที่ผ่าน
อืม
โอ้
มา
ยงวดบางนึงนั่นเว้าตรงๆ
ครับ
เด่นออกรถ <coughs> ฝันน่ะนะ
อืม
ฝันมาได้ขี่รถน้องสาวนี่เนาะ
ครับ
บัดนี้อัดกันรถคันนั้นสี่อัดสี่คนจะ เขาขับมารถแหกโค้งเจ้าของเด่นออกเลขท้ายรถเข้าหกแปด
หกแปดหกเจ็ด
เดี๋ยวมันมาออกหกเกตเจ้าของ
ครับ
โอ้
ก็ซื้อลง
โอ้
จ้า
อืม
โอ้โอ้
บัดนี้แล้วเราก็มาขึ้นขึ้นรุ่นมามาขันแม่นฝันแม่นคือคือจังวังหนึ่งอะน่ะฝันมาขี่รถมีรถเก้แล้วก็นาเล่นี่ไปใส่เพื่อนนี่สูงสูง สูงแล้วไปไปพ่อก็จะเป็นงาน
อืม อืม
ก็เลยไปก็เลยไปเห็นป้า พักขึ้นมายังสูงกระดอกกระเดียแท้ก็เลยวางสิ
เออ
มันไปพ่อผู้เฒ่าตำศาสตร์อยู่ผู้หนึ่งอาย่ายย่ายคือตำศาสตร์แบบนี้พะนะเราเลยบ่ปาก บัดนี้ผู้เฒ่าอีกผู้ชายนั่นสิเป็นผู้เฒ่าเฒ่าเฒ่าคล้ายๆผู้เฒ่าโบราณ นุ่งผ้าเข้ามาเฒ่าแล้วก็เฒ่า
เท่าแล้วก็เท่า
แล้วก็ผ้าพาดบ้าก็เลยดึกหินกับก้อนนั่นมาใส่ข่อย
เฒ่าแล้วยังเฒ่าอีกสิ
โอ้
ถือกว่าถือกเลยอ้าวตาเบิ้นจักกันคือดึกมาใส่จังสีก็เลยวางสิ
เออ
ว่าเลยแล้วยางหนี ยางหนีละผ้านั่นบ่มีฝนบ่มีลมก็เลยมาพาเจ้าของนี่ลง
อืม
ปาดฟันว่าผ้าผ้าเจ้าของ
มึงดู เออ
งวดนี้บ่นี่
งวดนี้
งวดนี้ล่ะ
อื
ป้า
อายุนั่นนั่นห้าสิบหกปี
มถือเลขหลายเลยพี่น้อง
ดู นะ คันแม่นคันแม่นเป็นตามคือยังเจ้าของฝัน
บ่เหลือห้าหกจัดพี่น้อง
ห้าหกห้าเจ็ดสิบ่ขึ้นแบงสั้นเตีย
ป้า พี่น้อง ฟ้าพาแม่มอน
อืม
อืม
บัดนี้เพราะงั้นกันแต่ว่าบ่มีไผตาย
ฟังฟังให้จบ
อ๋อ
แต่ว่าพาลงมาได้แม่มันนี่กูตายบ่น้อพะนะเออพาพาทั้งเล่าน่ะก็เลยไปดึงแล้วขึ้นมานั่นล่ะ
ผ้าผ้ากูตัวนี้เตีย
อายุห้าสิบหกปี
เออ
ป้าด
นะ
มีละ
บ้านเลขที่เท่าไหร่
บ้านเลขที่สาสองอันสองศูนย์แปดทับสาม
เออ
สองศูนย์
สามแปดเขากะซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
บ้านเลขที่เราบอก
อืม
สองศูนย์แปดทับ
ทับสาม
ทับสาม
สาม
อืม
แม่น
อายุห้าสิบหกปีพี่น้อง แม่
อืม
พศเกิด
มอนฝันว่าฟ้าพา
บ่บ่เอาดอกศูนย์เก้านั่นบ่มัก
บ่
แม่มอน
อ๋อ
เนี่ยนะนะ
แม่
เรามาศูนย์เก่า
เอามาสวนเก้าที่บ้าน
<laughs> แล้วแต่ผู้ใดสิมักเนาะค่ะเนาะอืม
พ่อพ่อสอศูนย์เก้า
จ้า
แต่ว่าบ่เอาบ่มัก เอาพี่น้องก็จดไว้น้ำเด้อ
กะกะกันกะแล้วแต่ตะวันน่ะนะ
เล่าฝันว่าพาพาเล่าเนาะค่ะเนาะ
แล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นสิ
เออแล้ว
อายุ
เอา
แต่ตะวันแต่กองนี่ก็ได้หยิบลอตเตอรี่ไว้ห้าเก้าก็หยิบไว้แต่
ห้าสิบหกปีตายคอรอแล้วว่าสีเนาะพี่
เออ
ก่อนน่ะที่สิฝันนี่แล้วนะ
เรา
โอ
จักระยะ
เราว่าบ่ได้ยิน
้
นี่
เอาขึ้นมา
อืม
มันไกล มันไกล
อืม
เดี๋ยวจอนครับกล้องกันเด้อพี่
มันไก่ จอนขา
ฮัด
น้องเด้อ
ไกล
ยาเป็นนางบุญฮัดยาขันย่ามฟันแม่นแม่นแต่เด้
ฝันว่าผ้าผ้าเนี่ยเขาจะว่าถือเรียกคักแต่ดิ
แมน แมน
ปา
แล้วตายโคโล
ด
มัน
บ่แม่น
เลย
ธรรมดาเด้อพี่น้อง
ถือหาเก่าแล้วบ่
ตายบ่ก็
บ่ตาย
บ่
มันเบิ่ง
บ่
ตาย
ว่าทำนายฝันก็ดีนะครับ
ตายบ่ตาย
แม่นเบิ่งตำนายฝันมันสิมีหาแปดหาเก้ากับอ่าหกตัวนี้ล่ะมาของเจ้าของที่ตัวนึง
ห้าหก
กับห้าหกบอกกับมีบ่
มาหาหกจ้า อืม
แม่บาทนี่พี่น้อง
จักที่อ่าให้ให้เขาเนาะแ
เฮ็ดจังได๋ล่ะจังบ่บาท
จังบ่หา
ต่ว่าเจ้าของน่ะไปดึงลอตเตอรี่ไว้ตั้งแต่เขาเอามา
ห้าหก
เฮาสิไปซื้อใส่บาทนี่
แล้ว
หาซื้อว่าได้
อืม
พี่
เอาแม่หมอน
ก็เลยดึงดึงดึงลอตเตอรี่ไปหาเทียเป็นนางสูบนะเพราะว่าอยู่บ้านก็เว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ
แม่นแม่นจ้ะ
เพราะว่าวังหนึ่งเป็นหัวว่าฟันแม่นว่าสันวังหนึ่งนั่นนะโอ้
คือคักแท้ติ
โอ้โอ้เออ
นี่แหละค่ะมีมีตอนเดียวนะแล้วฝันสำนัน
อืม อืม
อืมฝันเด็ดคักอีดีตอนนี้
อืมละการอันบัดนี้ขึ้นรุ่นมาเนี่ยมามามาฝันเห็นเฮี้ยนแต่กอง หน้าบ้านเนี่ยสิเป็นกระจกแก้วมืดแหมป้าเทกูรักเฮ็ดเฮี้ยนตะหึงพะนะคือมีแต่กระจกแก้วนะนี่ละก็อาจอาจจะ
บ้านเลขที่สามศูนย์แปดแล้ว
เบิ่งดูแต่ตะบานบัดนี้การมาฝันฝันว่างูกินหน้าเกี่ยวเจ้ากอง เกี่ยวขึ้นมาขึ้นที่รุ่นมามาฝันว่าหน้าเกี่ยวได้บัดนี้เกี่ยวแล้วงามบัดนี้แล้วออกจากเจ้าของแล้วไปเกี่ยวน้องเจ้าของเพิ่นเป็นงูบัดนี้นี่นี่ล่ะมันมันสิกลายเป็นแบบนี้จะสิจังไดแต่ว่าก็คือว่าเจ้าของมักตัวใดก็ซื้อรวด
อืม
ก็เลยซื้อไว้ซุมนี้แล้วก็คือจวกซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
อายุห้าสิบหกปีแล้วครับแม่หม่อนนะครับ
อืม
แม่มอนซื้อตัวใดไว้แล้วเดี๋ยวนี้
ซื้อห้าเก้า ห้าแปด ห้าหกไว้แค่นี้แหละ
ทอนี่
จ้า
พศเราเกิดกะสองห้าศูนย์เก้า
อืม
แต่ว่าบ่มัก
สองห้าศูนย์เก้า
เรา
<laughs> เรา
โอ้
บ่มัก
บ่มัก
ว่ามากันแล้วมันสิรวยออกมานั่งอยู่นี่นี่
เอาจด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 
จดเขียนเขียนเขียนโซ่ตัวเลขให้พี่น้องเห็น
น้องเบลจด
นั่นล่ะพี่น้องเด้อ
ก็ได้ก็เลขที่ซื้อไว้คือ
ห้าเก้า
ห้าเก้าซื้อก้อนฝันอีกเด้เนี่ย
อืม
ซื้อก้อนฝันต่องวด อันเขามาเขามาเขามาขายลอตเตอรี่ก็ไปน้องหานก็เลยซื้อไว้นะ
ห้าหก
จักมันสิโดนตัวใดแน่น่ะนะ
แม่มอนอืม
อืม
พอวานก็เลยไปซื้อมันแล้วก็เลยฟันชื่อห้าเก้า
เลขที่ซื้อไว้แล้วคือห้าเก้า
ห้าเก้า
ห้าเก้า
กับอีหยัง
กับห้าแปด
ห้าแปด
จ้ากับบาทหกห้าหกนี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะแม่ซื้อเจ้าเท่านี
ห้าหกเท่านี้สามคู่สามหาง
้
เอา
อืม
พ่อสอเกิดน้ำแน่เพื่อเพิ่นถาม
อืม เอาก็จัน
สองห้าศูนย์เก้า
อายุ
อ่า <coughs> ห้าสิบหกปีอายุนั้นห้าสิบหก
พ่อสอเกิด
สองห้าศูนย์เก้า
สองห้า ศูนย์เก้า
บ้านเลขที่
อายุเออเอาบ้านเลขที่นำอายุห้า
อืม
เราฝันเห็นเฮือนเราพร้อมแล้ว
สิบหก บ้านเลขที่ยังจ้ะ
สองศูนย์แปดทำสาม
เขียนว่าฝันว่าฟ้าผ่าเนี่ยเด้อ
ฝันว่าฟ้าผ่าตัวเอง
อืม
อืม เด้อพี่น้องเอ้ยสุกๆมันๆนำกันซื้อได้ก็คือดันเออผู้ขาเพราะอีหยังดอกแต่
เอาให้เป็นยังบุญเด้อเนาะแม่หมอนเนาะ
บ้านเลขที่อีหยังแม่หมอนเพื่อคนถาม
ว่ามีเรื่อง สองศูนย์แปดทับสาม
บ้านเลขที่
เพื่อมีคนถาม
อืม
เอาพี่น้องเราฝันดีดีฝันแบบนี้ดีบ่พี่น้องฝันว่าฟ้าพาเจ้าของว่าสั้น
สองศูนย์แปด ทับ สามสาม
สาม
ใช่ละพี่น้อง
ตัวใดมักที่สุดแม่หมอน
แม่มอนมักตัวใด่
แม่มักนี แม่มักแม่แม่มักเนี่ยก็มักหาหกกับหาแปดนี่แหละก็มักมักมาตั้งสามนี่แหละเพราะว่าได้ซื้อสามตัวไว้
เอาเราเด่นหมด
ถ้าคิดว่าเลขสิลักบนสิมาหาคิดไว้ในใจเจ้าของมักหาที่สุดเลยก็ก็ซื้อซ้ำนี่ตามตามตามเขาหยิบไปลอตเตอรี่ไปสองสามใบก็แค่นี้เขาก็ถือว่าหลายเลยเนาะ
จ้า
อืม
อันที่ซื้อไว้แล้วก็คือห้าเก้าห้าแปดห้าหก
จ้าท่านี้ล่ะที่แม่ซื้อไว้น่ะ
เอาบอกบอกซื้อเพิ่นฟังเอา
กับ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 สาม
อ่าแม่มอนถือ
สามแปดบ้านเลขที่
อืม
แม่มอนถือเลยค่ะ
ไว้เท่านั้นล่ะ
เอาโชว์ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนะ
จ้า
เห็นว่าชัดเจน
เห็นบ่ค่ะชัดเจนบ่น้อฝันดีครับฝันว่าฟ้าผ่าว่าซั่น
ฟันฟ้าฟ้าผ่าตัวเอง
แล้วเฮาเฮาเว้าคำว่าฟ้าผ่านี่มันคือจะจะแบบผ่าผ่าแท้
เจ้ผ้าผ้า
ผ่าผ่า
เออ
พ้าผ่า
อืม
ผ่าผ่าว่าซั่น ฝันดีอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะอายุเล่าห้าสิบหกปี
เสียงเสียงไม่ค่อยได้ยินมาฉันเพจ
ฟ้าผ่าตัวเองว่าซั่นพี่น้อง
เพจเจจินดา
อืม
บ่แม่นเราบ่เปิดเสียงเบิ่ง
โอ้ย คนคิงลูกยาวยาวเลยอันแอดลัด เพราะว่าหยังเตี้ย
ถ้าเตียเปิ้ นให้มาสูกมาหยังเฮาเนาะอืม
ซื้อไว้แล้วดิ เอาคืนยกคืนอีกจักหน่อยเนี่ยค่ะ
เออ
จัง
โอ้ย
เออ
ซี่บ่
สูง
สูงโพด
สูงเกินไปลงอีกนิดจ้
นี่เออบอกเด้
มัน
า
อบอก
ยังสิได้เห็น
เอาพี่น้องแคปเด้อค่ะแคปหน้าจอค่ะแคปแคปแคป
เออ
แคปหน้าจอเลยนะคะ
แม่มอนนี่ฟันแม่นแต่เด้แต่เก่า งวดก้อนกับฟันได้หก หกแปดมันบอกขี่รถหก
จ้าหกแปดแล้วรถ
เพิ่นว่าหยังพ่อเบียว
คุณผู้ชมเห็นชัดบ่ค่ะคอมเมน
พัดลม
ซุ่มให้เพิ่น
ต์บอกในเด้อค่ะน่าจะเห็นอยู่
เป็นจังได
ลดลงมันก็เลยลงตัวหนึง
แยกมาทางนี้น้ำเด้อนะคะแม่มอน
เออมันแหกโค้งแม่
อืม
เจ้าของเด่นออกรถหกแปดเลขรถนั่นหกแปด
แม่ซุ่มมัน
หม้อนี่
เต็งก็ว่าทันจนแบน
มันก็เป็นภาพจ้ะ
เอา โทรศัพท์ทางนี้มันเป็นจังซี่ล่ะเต็มเลย
ชัดเจนบ่ล่ะพี่น้อง
เห็นชัดบ่ค่ะบ่ชัดจ้าว่าสั่น
มีงวดบางหนึ่งล่ะมัน
ฝันว่าฟ้าพาถูกแท้ๆ
โทรศัพท์เครื่องเนี่ยมันอยากหมดเด้อ
เล่า แม่มอนฝันโอ้แม่มอนซื้อเลขห้าเก้าห้าแปดห้าหกแล้วเลยมาฝันว่าฟ้าพา
จ้า
ซื้อเลขก่อนค่อยฝันที่พี่น้อง บังเอิญบาดนี่ฟ้าพาเจ้าของอายุเจ้าของก็ห้าสิบหกปีพร้อม แม่นยังอีก <laughs> ข้างนั่นบาดนี่
เอาไปเบิ้งคุณผู้ชมแงกไปเบิ้ง
เอาบ่ชัด
อืมอ้าวบัดนี้เนาะพี่น้องเด้อมา
ทางนั้น
อ่าตัวเลขให้เพิ่นเบิ่งตัวเลขคักๆแล้วค่อยแยกออกก่อน
กระซื้อบ่มากระพาน
เบิ้งไปไปเห็นข้างนี้นะ
เจ้ารู้ว่ามันสมเจ้าไปกินเฮ็ดหยัง
เอาไม่เอาดูตัวเลขวันนี้
เอาลงแล้วกัน
เอาเอาชัดบ่ค่ะแคปหน้าจอ
ค่ะ
เออ
เด้อ
ตัวเลขตัวเลขพี่น้อง
เอาเอาถ้าว่าชัดเดี๋ยวแอดอ่านสู่ฟังเด้อค่ะเด้อ อ่าเลขมัก
ฝันไม่ดีค่ะว่าสันเอาสรุปว่าฝันดีหรือบ่ดี
ฝันดีฝันดีนะครับเบิ้งทำเบิ้งทำนายฝันเลยพี่น้อง
มีอันคุณม
ฝันว่าผ้าผ่า
นี่ล่ะก็เจ้าเบิ่งทำนายฟันนี่
าลตีจันทรา
เอา
ล่ะ
ฝันไม่
เฮากับ
ให้
ดีค่ะว่าสัน
เฮาพิจารณาเอากันแล้วกัน
อื
เนาะ
ม
แต่ว่าข่อยฝันดีเนาะทำนายฝันบอกว่าดีได้รับโชค
จ้า บอกกัน
อืม ขอเลขเล่าน้ำเจกินดาแน่ว่าสั่น
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ดเด้อพี่น้อง
สามห้าเจ็ดพี่น้องเลขเล่า
มืดตึ๊ดตื้อค่ะว่าสันกล้องนี่คือมืด
เอ้ย
เลขแล้วมันมาสามกับสองนะพี่น้องแต่ว่าเจ๊จินดาสิซื้อสามห้าเจ็ด
เอาเป็นไง สัตว์บ่
ไม่ชัดค่ะ
ก็ว่าฟันฟันฟันว่าได้ไปหมองนี่ก็แม่นแม่น
โอ้ย มันมืดอีหลีที่กล่องนี่นะ
โทรไปบอกเจนนะเจคนละฟันเห็น
จ้า
โอ้โห
นั่นอันวัดยังบุพะนะ
เจ๊กินดา อายุเท่าไหร่
สี่สิบเจ็ด
สี่ สี่หกสี่เจ็ดบอก
สัตว์
ยก
สี่หก
ปะจ้า
ขึ้นอีกนะจ้าว่าสั่น
สี่เจ็ด
มันก็เป็นมืดมืดเงาเงาข้างกล่องนี้มันเป็นยังไงนี่
บ่เมื่ออันพี่น้องทางบ้านเพิ่นแกล้งบ่
เห็นอันเป็นเพิ่นว่ามืดตึ๊ดตื้อเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวลองขอเบิ่งกัน
ค่ะพี่น้อง
นี่ห้าแม่นบ่น่ะ
<coughs> พี่น้องอันแม่มอนเบ้าสู่เพิ่นฟังอีกแน่จ้าว่า
อืม
เลขตัวเลขที่ซื้อไว้ก่อนแม่นบ่
จ้า
เลขมัก
จ้าเลขมากที่ซื้อไว้ก้อนก้อนที่สิฝันคือว่าห้าเก้าห้าอันแปดแล้วก็
เจ็ดห้านั่น
ห้าหก
ห้าหกแค่นั้นจ้า
ออกแล้ว
หลังจากที่ซื้อเลขตัวนี้แล้ว
เจ็ดห้าห้าเจ็ด
เลยมาฝัน
จ้า มาฝันว่าพาพาเจ้าของ
ป้ามพี่น้อง
พาทั้งเบิดเท่าแล้วแต่ว่ามันบ่ตายกันตายก็สิว่าศูนย์อยู่
บังเอือ
เออมันก็บ่มืดเนาะมัน
มันบ่ตายแหม
อืมแม่น
ก็เห็นอยู่ อืม
อายุ
เห็นอยู่
เจ้าของห้าสิบหกปีพร้อม
จ้า
นี่ละตัวนี่ละพี่น้อง
เออ
แต่ว่ามันมันก็เป็นมืดๆอยู่เนาะ
หาซื้อ ใส่ได้ก็
คือได้อืม
อืมเห็นอยู่ดอกพี่น้องเด้อ
หาหยิบไว้เด้อ
เห็นอยู่ดอกครับผม
ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้
หัน
อเอฟ
หันมาทางหัน
ซี
จ้าจ้า
กล้องมาทางเจจินดานะจ้าว่าซั่น เอฟ ซี เจจินดาอันเพจเพิ่น
อืม
เอาเพชรหันในข่อยแน่นี่มีกล้องข่อยนี่
หมุนหมุนแต่โทรศัพท์ก็ได้
มันจังไดล่ะ
เอาหันมาพี่เนี่ยพี่มอนตัวเลข
เออนั่น
เอา
แม่มอนแล้วฝันดีว่าสั่นค่ะ แม่มอนฝันแม่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดค่ะ